สำบายดีสุขุสุคนครับพี่น้องเจอกันกับพิเชษแฟมิลี่ครับมื้อนี้พามา ชม ผลผลิต นะครับผักขา ปลูกใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมาเบิ่งว่าสิ ผลงานสิเป็นจังได ครับในชุด เก่ามื้อเช้านะครับก็เก็บ ไปขายแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยสิพามาชมนะครับผักขาชุดใหม่ที่ลงไว้นะครับนะครับ เริ่ม แตก ยอดแล้วครับแตกยอดแล้วเป็นจุ่มนะครับปลูกเนี่ยครับจุ่มกันไว้นะครับ คุมละห้า หก ห้าหกกิ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ที่ปลูกก็คือห้ากิ่งนะครับอันนี้ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ได้อาทิตย์หนึ่ง นะครับ แตกกิ่งงามจุ่มนี้กำลังแตกออกนะครับนี่ นะครับ อาทิตย์หนึ่งแล้ว ได้พาพี่น้องมาชม ผลงานนะครับผักขาชุดใหม่ที่ลงไปนะครับ มื้อเช้าบ่ได้เก็บนะครับปล่อยให้มันยาวก่อนนะครับเดี๋ยวสิเก็บ ไปกิน นะครับไปลวกไปกินกับตำบักหุ่ง นะครับหรือว่าไปแกงหน่อไม้แกงเห็ดก็ได้นะครับ อันนี้คือ ชุดใหม่ที่ลงไปนะครับอีก แถวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว สิหามาลงอีกอยู่ครับ เบิ่งพื้นที่ก่อน ก็เลยพาพี่น้อง มาชม บรรยากาศนะครับกิ่ง ไม้ที่แตกยอดนะครับงามกำลังงามครับ เป็นยอดเลยครับผักขานะครับ ซึ่ง อันนี้แค่อาทิตย์เดียวนะครับลงไว้ได้แค่อาทิตย์เดียวนะครับก็ขุดหลุมกว้างๆแล้วก็ลงประมาณสัก ห้ากิ่งหกกิ่งนะครับ ที่ ต่อขุมนะครับ เบิ่งก็สิเป็นเวลาครับ เป็นแถว เขียวงามขจี นะครับ อันนี้ยอดอ่อน สามารถเก็บกินได้เลยครับยอดอ่อนกำลังออกนะครับเนี่ย งามๆครับยาวๆเลยครับ แต่ว่ามื้อเช้าบ่เก็บขายครับมื้อเช้าเก็บชุดเก่านะครับเก็บชุดเก่าเนี่ยแล้วก็ แล้วก็ตัดใบออกนะครับใบมัน ใบมันหนานะครับก็เลยตัด ใบเก่า เพราะเป็นใบเก่าครับตัดใบมันออกครับมันหนากะ เฮ็ดให้มันปกบ่เห็นยอดมันครับ นะครับมื้อเช้าก็เลย ตัด นี่ครับตัด ใบออกตัด ให้มันบางๆครับเวลานั้นมันก็สิได้ แตกยอดเนาะนะครับเนี่ยยังเก็บบ่หมดนะครับ แตกยอดมาหลายนะครับ ของเก่านะครับก็สามารถเก็บกินได้คู่มือครับหรือว่าเก็บขายมื้อเช้านี่เก็บขายไปชุดหนึ่ง บ่แน่ใจ ให้ป้าเพิ่น มัดนะครับกับ อ่าข่านะครับมื้อเช้ากับข่าอีกร้อยหนึ่ง นะครับ ก็เก็บให้เพิ่นไปขาย ให้นะครับ ก็เลย พาพี่น้องมาชม ป่าเดี๋ยวจักหน่อยก็สิเป็นป่าล่ะครับจักหน่อยก็สิสูง ขึ้นเรื่อยๆเนาะ ก็สิค่อยตัด ตัดยอดตัดกิ่งแต่งกิ่งให้มันงามครับเดี๋ยวมื้ออื่นชุดนี้ก็สิ ก็สิ ตัดนะครับหรือว่าอย่างไรเดี๋ยวให้มันยาวอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับก็สิตัด นะครับตัดแล้วก็เก็บ ไปขายนะครับชุดที่นี่ก็เก็บไปขายได้แล้วครับซ้ำนี่ก็กินได้แล้วเก็บขายได้แล้วเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาชม เบิงนะครับสวนผักขา วิธีเนี่ยครับแค่อาทิตย์เดียวครับก็สามารถได้กินแล้วเนาะผักขาเป็นเป็นผักที่แตกยอดไว้ถืกน้ำถืกปุ๋ยลงดินนะครับก็แตกยอด สวยงามเลยนะครับ พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิง มื้อเช้าบ่ได้ถ่ายให้เบิงไอ้ชุดที่เก็บไปนะครับผักขา มันก็ยากหลายอันหลายอย่างซึ่ง ไป เอา ซึ่งหดสวนมาก็มาเก็บผักขาแล้วก็มา อ่าเก็บ นอคานะครับ พอเก็บนอคาแล้วสิบ เอ็ดโมงนะครับแล่นไปเอาไข่มดแดงอีก นะครับไข่มดแดงสั่งตรงจากมุกดาหารนะครับอีกพันสี่นะครับก็ให้เพิ่นไปขายแล้วนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับบรรยากาศยามมื้อแลง ฝนก็คือสิตกครับแต่ว่าก็บ่ตกเนาะ ก็เลย เป็น อึมครึมอึมครึมอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้ นะครับ ก็ได้ ซ่อม แป้นแอมครัวนะครับพอดีรื้อ ไม้ไผ่เก็บตองที่เป็นครัวเก่าออกก็เลยเอาไม้แป้นที่รื้อ นะครับรื้อบ้านออกจากเฮือนนะครับมาแอม ไว้เนาะครับ ก็เลยให้พี่น้อง มาเบิ่งนะครับสวน หลังบ้านผักขาชุดใหม่ที่ลงไปนะครับหลายคนกะ เบิ่งคลิปที่ผ่านมานะครับที่ปลูกว่าเออ ก็ดีเนาะบางคนก็บ่รู้ว่าปลูกจุ่มจังซี่มันสิ มันสิงามมันสิแตกยอดสวยนะครับ หลายคนก็โทรมาสอบถามอยู่ว่าเออ สิเอาไปเป็นตัวอย่างสิไปปลูกนะครับผักขานะครับพอดี หมู่จากพัทยาตอนนี้ลงไปเอา จากมุกดาหารครับลงไปเอาต้นไม้นะครับต้นบักพร้าวต้นอย่างอยู่ที่นครปฐม นะครับแกโทรมานะครับว่าเออสิได้เอาตัวอย่างไปเฮ็ดนะครับก็เลยทายพี่น้องได้เบิ่ง เอฟ ซี สุขุสุคนพอดีอาจสิ บ่ได้ลงครับมือสองมือยุ่งๆอยู่นะครับก็เลย บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวสิอัปเดต บ้านนะครับให้เบิ่ง นะครับว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงหลังคากับ ฝา บ้านนะครับเดี๋ยวก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างไรแล้วขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่กด ติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับให้กับพิเชษแฟมิลี่นะครับอันนี้ก็บ่อปลาปลาดุกนะครับ ก็ ใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เอาขึ้น นะครับ ซึ่ง ได้ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วครับวันที่สิบสี่ เมษายนนี่ก็สิครบเดือนเนาะ นี่ครับ ผักขา แตกยอด แล้วนะครับอ่ะอย่างไรแล้วคลิปนี้ก็ ขอบคุณสุขุสุคน เอฟ ซี ที่ติดตาม ด้วยดีเสมอมานะครับอยู่ดีสำบาย สุขุสุคนเนาะ ขอบคุณครับ